อุ๊ยตายแล้วสวัสดีค่ะ
ลูกค้านิสัยดีจัง
อีสัตว์เลี้ยง
ตัวอะไรเนี่ย
ตัวเงินตัวทองไง
อ่าคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่ดราม่านะ
หนุ่มคนนี้มาซื้อของเรา
เดี๋ยว ฉันฉันเป็นลูกค้าใจร้ายไม่ใช่แม่ค้าใจร้าย
ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เรานะครับ
แต่เนี่ยเฮ้ย แต่นี่ แพงขนาดนี้เนี่ยเรียกแม่ค้าคนเก่าไปเรียกลูกของแม่ค้ามาเลยทำไมมารยาทคุณต่ำขนาดนี้ล่ะครับนั่นน่ะของนี้ก็หมื่นห้าถูกแล้วไงครับ
มันเรื่องอะไรกันล่ะพ่อนุ่ม
หืม
สวัสดีค่ะลูกค้าอุ้ยวันนี้มีของมาเข้าใหม่เต็มเพียบเลย
ลูกค้าใจดี
อุ๊ยตายแล้วสวัสดีค่ะ
ลูกค้านิสัยดีจังช่วงนี้เขารณรงค์ไม่ใช้ถุงพลาสติกนะจ๊ะ
ถุงมาเองค่ะนี่ลูกอมอ่ะดีกว่าอู้ขนมเยอะแยะเลยเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
อ่า อุ้ยลูกค้าชอบขนมหวานเลยมาเดี๋ยวแม่ค้าคิดเงินให้
ลูกค้าใจร้าย
ร้านก็สมซออันนี้ใครเนี่ย พนักงานหรือว่าคนใช้
อุ้ยแม่ค้าจ้าแม่ค้า
อ่ะฝากถือก่อน อีสัตว์เลี้ยง
อุ้ยตัวอะไรเนี่ย
ตัวเงินตัวทองไง
อุ้ยทำไมเด็กนิสัยอย่างนี้
โอ๊ย โอ๊ยอันนี้ก็ยังไม่อยากได้หรอกเอาอะไรดีนะไข่ ไข่จริงหรือไข่ปลอมเนี่ยแต่เคลี้ยงขนาดนี้ไม่แตกไข่ปลอมแน่ๆไม่อยากได้ ดีจัง
นี่เธอจะซื้อก็ไม่ซื้อของฉันเลี้ยงไว้สวย
โอ๊ย แม่ค้าพูดไม่ดีเลยอ่ะ
เจอลูกค้าอย่างนี้ปวดหัว
แม่ค้า
อันนี้ก็ดี อุ้ยตังใครตก
ลูกค้าใจดี
อืมนี่ตังตกนี่มาต้องคืนเจ้าของแม่ค้าค่ะตังตกค่ะ
โอ้โหขอบใจนะโอ้โหลูกค้าใจดีจังเลยอ่ะเชิญจ้ะฉันให้อย่างหนึ่งเลือกได้เลย
ค่ะ อุ๊ยขอบคุณค่ะอะไรดี
ชอบแบบไหนเลือกไปเลยจ้า
เรามักน้อยด้วย
เป็นรางวัลเป็นรางวัล
มักน้อยเออแค่นี้พอค่ะขอบคุณค่ะ
คน ลูกค้านิสัยดี วันนี้ทำไมโลกมันมืดๆจังนะ
สงสัยแม่ค้าตาไม่ดี
ลูกค้าใจร้าย
ใส่แว่นแบบนี้ยิ่งมองไม่เห็นใหญ่เลย เฮ้ย ตัง จอตัง โอ้ อย่าบอกใครนะน้องตัวเงินตัวทองไม่มีอะไรบ้าง เปล่านะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ยืนปกติแล้วก็มันก็มีบาร์หลายแบงก์ก็เลยเลือกเลือก
แม่ค้าไม่เห็นแล้วนี่นา
เสร็จฉันละ ฉันควรจะคืนไหมนะคืนดีกว่า แต่ว่าที่เหลือฉันเอาอ่ะแม่ค้าผมเก็บตังค์ได้ยี่สิบครับ
โอ้โหขอบใจมากนะโอ้โหเจอลูกค้านิสัยดีจังเลยขอบใจขอบใจมาก
แล้วแม่ค้าไม่มีไม่มีขนมให้ผมแล้วครับแบบผมเก็บเงินได้อะครับ
โอ้ เชิญตามสบายเลยจ้าลูกค้าเลือกได้เลย
คนมักน้อยครับไม่เอาเยอะหรอก
คนมักน้อยครับไม่เอาเยอะหรอก
ฉันว่าตังค์ฉันหายไปหลายหมื่นนะทำไมฉันได้แบงค์เดียวเนาะแปลกใจจัง
อุ๊ยตายแล้ว
ลูกค้าใจดี
ทำไมร้านค้าเป็นอย่างนี้ล่ะคะ
หมาแถวนี้จะมาตะกุยของ
จัดให้นะคะ
โอ้โหขอบใจขอบใจจ้าไม่เจอคันนี้แม่ค้าจะไม่ไหวเลยจะตีให้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นิสัยดีจังเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ปฏิเสธเลยล่ะคะลูกค้าแหละ
มันปฏิเสธค่ะ มันคือความจริงค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับแม่ค้า
ลูกค้าใจร้าย
โอ้โหสวัสดี
พอดีว่าวันนี้ผมรวยมากนะครับไม่รู้ว่าช่วงนี้โชคดีหรือโชคร้ายเดินไปไหนตอนไหนก็เห็นตังค์ร่วงเกลื่อนเลยเออวันนี้ผมก็เลยจะมาซื้อของอะครับแม่ค้า
โอ้เชิญเชิญเชิญเลือกตามสบาย
อุ้ย แม่ค้าของที่วางมันดูแบบว่าไม่เป็นระเบียบเดี๋ยวผมช่วยจัดไหม
อุ้ยทำไมวันนี้ใจดีจังเชิญจ้าเชิญ
ได้เลยครับเดี๋ยวตีช่วยจัดนะครับ
ลูกค้าทำร้านฉันพังหมดแล้วเห็นไหมนี่ฉันเรียงไว้สวย
ผมไม่ได้ทำพังนะ
หมดหมด เชิญเชิญเชิญออกจากร้านค้าฉันได้แล้ว
ไม่ได้ฉันซื้ออันหนึ่ง อ่ะไป
มามามาคิดตังค์คิดตังค์ อ่ะ
ลูกเดียวกดอะไรห้าครั้ง
นี่เนี่ย
ลูกเดียว
ไม่สมกับที่ทำร้านฉันพัง
เสียอารมณ์ไม่เอาละ
โอ้ย
มาคิดเงินเหรอจ๊ะ
ลูกค้าใจดี
ค่ะมาคิดเงินค่ะ
ทั้งหมดห้าบาทจ้า
เอ่อแม่ค้าคิดเงินผิดหรือเปล่าคะ
โอ้ไม่ผิดนะเนี่ย
แม่ค้าลืมสูตรติดตัวนะคะ
ตายจริงโอ้โหขอบคุณมากโอ้ไม่งั้นฉันขาดทุนเลยนะนี่ขอบใจขอบใจจ้าจ้าตังทอน
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออลูกค้านี่ดีจริงๆเราคิดเงินผิดก็อุตส่าห์บอกเราด้วย
ลูกค้าใจร้าย
ทำไมไม่อร่อยเลยล่ะเธอเนี่ยฉันต้องคงต้องซื้อขนมเพื่อเนี่ยมีอะไรขายบ้างเนี่ย ลูกแมว อะไรเนี่ย
อุ้ยกินแล้วต้องซื้อนะจ๊ะ
ซื้ออยู่แล้วเสียลมจะเป็นคนไม่มีมารยาทอะไรขนาดนั้นคิดตังค์สิ แต่อย่าไปคิดลูกฉันนะลูกฉันแพงกี่โลตัวเนี้ย
บอก โอ้สิบโล
ตัวกระติกหนึ่งสิบโลแพงไม่เอาตัวนี้เอาเก็บ
เงินหนึ่งพันบาทจ้า
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพัน
แพงอะไรเนี่ย ตายละรูดบัตรก็ได้ครับ มีบัตรอ่ะแม่ค้ารูดให้หน่อยสิ
อุ๊ยพอดีแม่ค้าใช้ไม่เป็นจ้า
แม่ค้าใช้ไม่เป็นด้วย เออไม่เป็นไรงั้นให้แม่ค้ารูดเลยละกันเนาะไม่เป็นก็ลองลองรูดดูนะ หนึ่งพัน สองพัน
เราเห็นที่เด็กหนุ่มคนนี้มาซื้อของเรา
เดี๋ยว เดี๋ยวฉันฉันเป็นลูกค้าใจร้ายไม่ใช่แม่ค้าใจร้าย แม่ค้าอุ้ยตายแล้วเงินในบัตรฉันมีห้าบาทแม่ค้ารูดไปหมดห้าบาท
วันหน้าเชิญใหม่นะจ๊ะ
ไม่ได้เล่นหวยไหมคะแม่ค้าตังทอนต้องมีตังทอนด้วยหรือ
จ้าตังทอง นี่มันแกะยากจังจะ
ลูกค้าใจดี
จะลองชิมสักหน่อยรสชาติเป็นยังไง
อ๋อเดี๋ยวหนูแกะให้ค่ะ
โอ้ขอบใจขอบใจ
อือได้แล้วค่ะ
โอ้ขอบใจมากนะเชิญเลือกตามสบาย
ค่ะค่ะ
ลูกค้าคนนี้นี่ดีจริงๆ
โอ้ยหิวจังเลยอ่ะ เอ้า
ลูกค้าใจร้าย
แม่ค้าตายเลยตรงนี้เนี่ยแอบกินก่อนได้ไหมไม่ได้ไม่ได้จรรยาบรรณจรรยาบรรณไม่มีไม่มีจรรยาบรรณในนี้ อืมหอม อืมอร่อย อืมอร่อย
เสียงอะไรนะลูกค้ามาก็ไม่เรียกด้วย
อืม เออทำไมทำไมต้องเรียกอ่ะก็หลับในหน้าที่อ่ะบอกแล้วว่าให้เฝ้าบ้านเอ้านี่ยามหรือไม่ค้า
สิบห้าบาท
ไม่เอาอ่ะอิ่มละพอละ
ทีหลังมานะเขาจะจับตาดูเข้ามาเลยเข้ามาวันนี้เรามีมาม่ารสเผ็ดราคาพิเศษอาจารย์เล็กเข้ามา เล็กเข้ามาแล้ว
ช้าช้าช้าจริงๆ
ลูกค้าใจดีกับลูกค้าใจร้ายอยู่ด้วยกัน
จริงออกไป อันนี้ลดเหลือเท่าไหร่ครับแม่ค้า
โอ้จากห้าสิบเหลือห้าบาทค่ะ
ห้าบาทนี่ฉันอยากได้อันนี้ฉันจะเอา
เอาเอาก็ได้
ไม่ได้ค่ะถ้าอยากได้แบ่งกันกินก็ได้นะคะ
เรื่องมากจริงเลยอ่าผมเอาจะได้กินไหมเนี่ยโอ้โหเอ้าแกะสิขี้เกียจทำเป็นหรือเปล่าอ่ะนี่อะไรเนี่ยนี่ปกติมาร้านนี้บ่อยไหมเนี่ย
ก็บ่อยนะก็มาทุกวันมี
หรอ แล้วเจออะไรแปลกๆบ้างไหม
เจอบ่อยมีหมามาทำของตกของตกเต็มหมดเลยอ่ะ
อย่ามาว่าหมาฉันนะเดี๋ยวฉันคุยให้นี่เธอทำของตกจริงหรือเปล่า เธอไม่ได้เป็นคนทำใช่ไหมไม่ได้เป็นคนทำฉันบอกแล้วว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำอย่ามาว่าเขานะ
อ่า
อ่ะปีแบ่งกันกินกับใครก็ไม่รู้เนี่ย แล้วถามจริงๆคืออันนี้ใส่เนี่ย ใครสอนใครสั่งให้ใส่ตอนซื้อมาเนี่ยคิดอะไรอยู่ฮะตัวเองเป็นนางฟ้าเหรอ
ซี อี โอ ให้ใส่
ซี อี โอ ให้ใส่ ซี อี โอ บริษัทเธอคือใคร
ไม่บอกนะไม่บอก
อ่าอ่าก่อนกินต้องจ่ายตังค์ก่อนนะ
อ่ะแกก็จ่ายสิอยากได้ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ต้องหารจ่ายกันนะเพราะเราแบ่งกันกินนะ
หรอไม่อ่ะฉันใจร้ายไม่ให้หรอก
งั้นไม่ต้องกิน
ไม่ได้เธอใจดีจ่ายให้ฉัน
ใจร้ายจังเลยอ่ะเดี๋ยวไปเอาตังค์มาก่อนนะ
มีคนแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เท่าไหร่คะ
โอ้ห้าบาทจ้า
ได้แล้วมีพันหนึ่งเอามาเลยค่ะพันหนึ่ง
โอ้ยขอบใจขอบใจนะโอ้เจอลูกค้าอย่างนี้สิร้านเราถึงเจริญ
น่าจะกินได้แล้วล่ะตะเกียบเอ้ามีเท่านี้เองเหรอไม่เป็นไรงั้นเราก็เป็นคนแบ่งปันแล้วก็แบ่งให้เขาครึ่งอันหนึ่งแล้วกัน
ไม่ให้กุลสตรีกินก่อนเหรอ
ก็ได้ให้กุลสตรีอ่ะกิน
เออ
อืมโอ๊ยนี่มันตะเกียบฉัน นี่มันตะเกียบฉัน
มันยังไม่ค่อยสุกนะ
เสียลมเอาตะเกียบแกมาตะเกียบอุ้ยฉันจะกินยังไงเลยเนี่ย
ยังเหนียวอยู่เลยอ่ะ
ไม่อร่อยเลยอ่ะ นี่ขายได้ยังไงเนี่ย ไม่รู้เลยห้าบาทห้าบาทเอาเงินคืนมา
เธอไม่ได้เป็นคนจ่ายนะ
อย่ามายุ่ง
ได้จ้าไปค้าขอโทษ
เผ็ดมากเลย
โอ้ย มันตังเราไม่ใช่เหรอ
อย่ามายุ่ง
เหนื่อยจังเลยร้านเราก็ไม่ใหญ่มากโอ้ทำไมเราเหนื่อยอย่างนี้รู้สึกเวียนหัวจังเลย
สวัสดีค่ะ
ลูกค้าใจดี
โอ้สวัสดีจ้า
เออหนูไม่มีงานทำค่ะหนูอยากมา หางานทำอะค่ะ
โอ้เหมาะเลยแม่ค้ากำลังหาคนงานอยู่พอดีเชิญเชิญช่วยแม่ค้าคิดคัดเชียร์หน่อยนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
วันนี้จะมาเอาอะไรที่ร้านนี้ดีนะ
ลูกค้าใจร้าย
<laughs> ไปทีไรก็ได้ทุกทีอ่ะ อ่ะ นี่แม่ค้าเตี้ยลงเหรอเนี่ยเว้ยดำขึ้นด้วยตายแล้วเดี๋ยวนะนี่นี่นี่เธอเป็นลูกค้าไม่ใช่เหรอเธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
มาเป็นเด็กฝึกงานที่นี่
เป็นเด็กฝึกงานเหรอ
ใช่
แกมันก็แค่เด็กฝึกงานฝากเลี้ยงจูดี้ของฉันด้วย
จูดี้
ดูแลดีๆ เออ เสียงเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
ฉันก็คิดตังค์เธอไงเธอหยิบแล้วอ่ะ หยิบสองอันเหรอ
อุ้ย ไวไวมากแต่เนี่ย แต่นี่ ยก
ทั้งหมดนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ว้ายจะบ้าเหรอ ทำไมขายอะไรแพงขนาดนี้เนี่ยเรียกแม่ค้าคนเก่ามาเลย
แม่ค้าคะ ลูกค้าไม่พอใจกับราคาของค่ะ
แพงจัง
อุ้ยสวัสดีค่ะลูกค้า
อะไรเนี่ย
มีอะไรหรือคะ
แพงเกิน
นี่ไงคะหมื่นห้าค่ะ
โอ๊ยตายแล้ว ไปเรียกลูกของแม่ค้ามาเลยจะไม่โอเคเลยราคาของเนี่ย
ลูกลูกแม่ค้าลูกค้าไม่พอใจกับราคาของจ้า
สวัสดีครับเป็นอะไรครับ
ก็ลูกค้านะสิหาว่าเราคิดตังค์ผิดลูกไปดูสิลูกไปดูเขาหน่อยสิว่าเราคิดผิดหรือเปล่า
ไหน นี่ลูกคุณเหรอแต่งตัวเหมือนบ้าเลยอ่ะดูใส่มงกุฎมงกุฎทำไมมารยาทคุณต่ำขนาดนี้ล่ะครับนั่นน่ะของนี้ก็หมื่นห้าถูกแล้วไงครับ นี่นี่ฉันไม่ยอมนะจะมาว่าฉันนิสัยต่ำแรงมากของลูกของลูกแม่ค้าของคนพนักงานมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ฉันจะคุยด้วย
มันเรื่องอะไรกันล่ะพ่อนุ่ม
หืมนี่พ่อใช่ไหมพ่อของลูกของแม่ของพนักงานใช่ไหมนี่ ของมันหมื่นห้าผมไม่พอใจผมไม่เอา
ต้องขอโทษด้วยนะครับนี่พวกเราให้ราคาเขาห้าบาทไป
โอ้พ่อไม่กด อืม
โอ้ให้เขาไปก็ได้อย่างนั้นก็ได้ห้าบาทก็แล้วกัน
นั้นห้าบาทค่ะ
<laughs> ฉันบอกแล้ว
ให้ห้าบาทน่ะ รำคาญลูกค้าจะได้ไปซื้อร้านอื่น
ทำไมฉันแค่ใจร้ายที่ใส่ไม่ดีพูดจาต่ำตมมันเสียหายตรงไหนนี่ดีตายนักเหรอดูสิแทบจะบินได้อยู่แล้วเนี่ยนี่อย่ามากอดตัวเงินตัวทองของฉันนะไอ้ไอ้ไอ้กี่บาทลองเช็คสิ
ว้ายศูนย์บาทไม่มีค่าเลยอะ
ฉันจะเป็นคนดีฉันจะไม่ทำเลวอีกแล้วเพราะว่าฉันดูไม่มีค่าทุกคนครับคลิปนี้นะครับเป็นการแสดงเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับน้องๆเนี่ยก็ปฏิบัติตัวดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือลูกค้านะครับเราก็ควรที่จะเป็นคนดีมีน้ำใจนะครับอย่าไปซ้ำเติมนะครับแล้วก็ห้ามลักขโมยนะครับและที่สำคัญนะครับมีวินัยนะครับเป็นเด็กดีของพ่อแม่ด้วยนะ
คลิปนี้ลาไปก่อน
เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะ
แม่ บ๊ายบาย
ตัวนี้ร้านสอง
ล้านสองเสร็จฉัน